นี่ในที่สุดเสร็จแล้วนะครับ แกงสะแลหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ น่ากินทีเดียวไหนเรามาลองชิมกันดูนะครับ อืม ซุป ว้าว มันจะ เปรี้ยวๆ เผ็ดนิดนึง เค็มนิดๆ อร่อยครับ อ่า เรามาชิมครับ นี่นะครับ อืม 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 ดอกมันจะหนึบๆ มันจะแบบเคี้ยวดีครับ มันอร่อยดีครับ มันจะไม่เหนียวเกินไป ไม่แข็งเกินไป มันจะนิ่มๆอะครับ นอกจากแกงสะแลแล้วนะครับ นอกจากแกงสะแลนะครับ เรายังมีนี่ จอผักกาด อันนี้ของเมื่อวานครับ อันนี้แม่ทำอร่อยเหมือนกันครับ และนี่ ไส้อั่ว <laughs> ไม่ใช่ ไส้กรอกนี่แหละครับ เอามากินแก้มกันเข้ากันดีนะครับ และนี่ครับ ของขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของเชียงรายนะครับ ข้าวหอมมะลิแม่จัน อืม หอมครับ <coughs> หุงทีนึงนี่กลิ่นหอมไปถึงวัดร่องขุ่น รับรองครับ รับประกัน เดี๋ยวนะครับ ผมลืมให้ดู นี่ มันต้องมี เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ปลาหลิม ปลาหลิม หรือปลาช่อนนั่นเอง อร่อยมาก แต่เราถ้าคนไม่ชอบปลานะครับ ใส่เป็นกระดูกหมูอ่อนหรือ เนื้อหมูก็ได้นะครับ ก็จะได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่ง ผมว่ากลิ่นของปลาหรือหมูที่เราใช้อะ มันจะทำให้รสชาติของ แกง เปลี่ยนไปนิดนึง แต่ก็อร่อยเหมือนเดิมครับ